สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมจักรพรรดิดาบสีดำนะครับ
I spit raps like a heart attack,
ณ อาโรนา
fatal heart impact, past painful scars,
และการโจ
blast tasteful
และการรับโจมตีที่
Don't ask, grab
ไม่มีที่สิ้นสุด
with every word then act with class.
ล้อมไว้หมดแล้ว
Cause I fought
พูดดังนี้
now I'm not the one confused. Call the shots and they produce.
ลู่หมิง ลอบโจมตีได้เลย
To boost me to a new
คิดว่าทุกอย่างจะง่ายดังนั้นอย่างนั้นเหรอ
Get ready for defeat now.
ลอบโจมตี
Listen on
ไปอุ้มลูกใครมาก็ไม่รู้
up and make a change.
พูด
Remember yesterday, if you got
ไม่พูดไม่จาเลย
before your
ไม่พูดไม่จาเลย
ain't nobody gonna change.
ผมไม่ใช่
Stays the same. So be
อืม ท่านเคล้ามานี่ มาแล้วอ่ะ ดี ด่าดี วิ่งปึ๊บปึ๊บ แนะนำตัวละคร อาหมิงเจีย อายุมีสามสิบหกวิธีมัดใจชาย มีคุณสมบัติฉันไม่ภักดีหรอก อายุยี่สิบสามปี อาชีพนักฆ่า นิยามนักฆ่าที่มีความสุข จิหมิง อายุสามสิบ เอ่อ อายุยี่สิบห้าปี อาชีพประธานบริษัท
Ridiculous, I'm spitting this
อสังหาริมทรัพย์
while others out there spitting shit got hits up on the charts.
ว้าว
See why other artists quit, 'cause
จากที่ฉันคำนวณดูแล้ว
swing and miss. And honestly,
เราน่าจะ
promise me you won't regret it.
จบภายในสามวิ
Don't look back, go on
อายุห้าขวบตัวตนพี่ฝานมู่
hard to miss. Be a legend, not a myth. Yeah. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping
ต้องรู้จัก
try to
เข้าหาสิ่งใหม่ๆอะไรที่ยอมได้ก็ยอม และยอมไม่ได้ก็ไม่ต้องยอม อายุห้าขวบตัวตนน้องฝานมู่
Stand the stage with the crowd, 'cause I got it figured out. I'm just
ติดว่าพลังจากพอหลังจากที่กับตัวลูกมาแล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นดังนั้น แต่ว่าดังนี้ไม่ถึงเลยว่าเราจะมีไม้เด็ดหาหมามีมาให้ไหมแล้วล่ะ เจ้าตัวแสบ เจ้าตัวแสบกลับมาแกล้งอีกแล้วสินะ คุณอาบด้วย โคตรหล่อเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เลยนะ นายเป็นผู้ชาย <coughs> อย่างไรก็ตาม ตอนนั้นชีวิตที่มีความสุขของฉันจริงๆในคืนนั้น ก็ถูกปีศาจด้วยเอาไป อึม รอระหว่างนั้นก่อนล่ะเธอ อึม <coughs> อ่า และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไป แผน แผนแสนรัก กับตัวร้าย ก็ฝากกดติดตามช่องจักรพรรดิดาบสีดำด้วยนะครับผม